สวัสดีครับ ร้านจ่อยยางป้ายแดงครับวันนี้ ครับ ตัวมาแล้วนะครับวีออสคันงามปี 2012 นะครับ ตัวนี้ตัว 1.5 E นะครับ 1.5 E มือเดียวป้ายแดง ไมล์70,000กว่ากิโลนะ สวยใสไร้ที่ติ ทะเบียนกรุงเทพนะครับ รถพร้อมใช้งานครับ ยางมิชลิน P21 ปั๊มเบรกนี่ขาวจั๊วะ ภายในสะอาดมาก เบาะหนัง นี่ครับ ตัวนี้เป็นพวงมาลัย เบี้ยวนะครับตัวนี้ ลายพวงมาลัยครับ นี่ลายหัวเกียร์ เป็นเบาะหนังนะครับคันนี้ สวยมากครับ ไมล์70,000มา75,000กิโลครับ สวยแน่นอน มาใช้งานอยู่พักได้เลย สวยมากครับคันนี้ ไฟหน้าขาวจั๊วะ ดูห้องเครื่องนะครับ นี่ครับ ใส่เครื่องติดไว้อยู่นะครับ เงียบกริบ รถฝากระโปรงไม่มีขยับนะครับ ไม่มีเยิ้มแห้งๆ เดิมทุกจุด สนใจทักสอบถามกันได้นะครับผม